ห้ามพลาดเลยนะ ฟีเจอร์เด็ดที่คนอ่านไม่เคยรู้ใน ไลน์ บางคนน่าจะได้ใช้แล้วล่ะ ว่าแต่มันมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะ มาดูกันเลย อย่างแรกเก็บภาพในอัลบั้มเลยนะครับ รู้หรือไม่เราสามารถเก็บได้เป็นแสนแสนรูปเลยนะ โดยไปที่แชทที่เราต้องการเก็บได้เลยนะครับ แตะที่ขีดสามขีด จากนั้นก็ให้เราสร้างอัลบั้มได้เลยตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นการนัดหมายอีเวนต์นัดเพื่อนรวมกลุ่มได้เลย ก็เหมือนกันนะครับ แตะไปที่แถบกิจกรรมได้เลย เลือกวันเวลาแล้วก็ตั้งชื่อนัดหมายเท่านี้เองก็จะปรากฏตามภาพด้านบนแล้ว เห็นไหมล่ะ ไม่ยากเลย capture หน้าแชทสุดว้าว สำหรับใครที่ใช้ฟีเจอร์ capture หน้าจอใน ไลน์ เนี่ย บอกเลยคุณสามารถปิดไม่ให้โชว์บุคคลที่แชทอยู่ได้นะครับ ก็ลองไปเช็คไปเล่นกันดู แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว